กบฏบุญกว้างเป็นใคร ทำไมเขาถึงเรียกว่าเป็นกบฏบุญกว้าง กบฏบุญกว้างนะคะ ถือว่าเป็นกบฏที่เกิดขึ้นในรัชกาลของพระเพทราชา กบฏครั้งนี้เกิดขึ้นในท้องถิ่นที่ห่างไกลจากส่วนกลางค่ะ เป็นเพราะกบฏที่เกิดขึ้นที่เมืองนครราชสีมา ซึ่งเป็นหัวเมืองสำคัญที่ส่วนกลางใช้เป็นฐานอำนาจในการควบคุมหัวเมืองต่างๆ ฟากตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ กบฏครั้งนี้นะคะมีความแตกต่างจากกบฏญาณพิเชียรและกบฏธรรมเถียรค่ะ ที่มักถูกจัดว่าเป็นกบฏไพร่ ทั้งนี้สาเหตุเนื่องมาจากกบฏครั้งนี้เกิดภายใต้ภาวะแวดล้อมและก็ปัจจัยที่แปลกออกไป โดยเฉพาะเงื่อนไขทางสังคม ซึ่งรวมถึงลักษณะของประชากร ซึ่งเป็นคนเชื้อชาติลาว และความเชื่อของคนเชื้อชาตินั้น อย่างไรก็ดีค่ะ การพิจารณาถึงสาเหตุอันนำมาซึ่งกบฏครั้งนี้ ก็ไม่อาจตัดออกได้จากการศึกษาถึงนโยบายและก็พฤติกรรมทางการเมืองของราชวงศ์บ้านภูหลวงค่ะ ที่พยายามจะรวมอำนาจเข้าสู่ส่วนกลาง ซึ่งพงศาวดารส่วนใหญ่ ยกเว้นพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรอธิบายถึงกบฏครั้งนี้ว่าเป็นกบฏลาวค่ะ ผู้นำกบฏชื่อบุญกว้าง มีถิ่นฐานอยู่แขวงหัวเมืองลาวตะวันออก บุญกว้างเป็นคนที่มีความรู้ มีวิชาการดีค่ะ มีสมัครพรรคพวกรวม 28 คน บุญกว้างได้นำสมัครพรรคพวกเข้ายึดครองนครราชสีมา โดยอาศัยวิทยาคุณทางไสยศาสตร์กำราบเจ้าเมืองและก็ขุนนางคนอื่นๆ ต่อมาเจ้าเมืองนครราชสีมากระทำกลอุบายแหย่ให้บุญกว้างนำกองทัพลงมาตีกรุงศรีอยุธยาค่ะ จนเป็นเหตุให้บุญกว้างเนี่ยเสียทีแล้วก็ถูกจับกุมตัวประหารชีวิตในภายหลัง อย่างไรก็ดีนะคะ ความในพงศาวดารฉบับจันทนุมาตรซึ่งเป็นพงศาวดารฉบับเก่าที่สุดที่ได้รับการชำระหลังเสียกรุงในปีพ.ศ. 2310 และเป็นต้นแบบสำหรับการชำระพงศาวดารครั้งต่อไป ได้ให้ข้อมูลที่แตกต่างกันออกไป ก็คือหลังจากที่บุญกว้างและพวกทั้ง 28 คนยึดเมืองนครราชสีมาได้แล้ว ทางอยุธยาได้ยกกองทัพใหญ่ขึ้นไปล้อมเมืองเป็นเวลานานถึง 3 ปีก็ตีเมืองไม่สำเร็จ ชาวเมืองต่างอดอยากเป็นอันมาก พวกกบฏทั้ง 28 คนจึงได้หลบหนีออกจากเมืองตามจับตัวไม่ได้ค่ะ ส่วนแม่ทัพนายกองฝ่ายอยุธยาก็ได้กิตติศัพท์ว่าพระเพทราชาสวรรคตจึงถอยทัพกลับลงมาค่ะ ด้วยเข้าใจว่าข่าวนั้นเป็นจริง เป็นอันว่าการตีนครราชสีมาครั้งนี้ไม่ประสบความสำเร็จนั่นเอง จากหลักฐานเท่าที่ปรากฏในพงศาวดารนะคะทำให้เกิดข้อสงสัยว่าเหตุใดบุญกว้างพร้อมด้วยพรรคพวกเพียง 28 คน จึงสามารถเข้ายึดครองเมืองนครราชสีมาได้อย่างง่ายดายค่ะ ซึ่งกบฏครั้งนี้ควรจะมีปัจจัยประการอื่นที่นอกเหนือไปจากหลักฐานเท่าที่ปรากฏในพงศาวดาร ซึ่งปัจจัยนั้นน่าจะสืบเนื่องมาจากการเปลี่ยนมือของราชวงศ์ที่ครองอำนาจทางการเมืองที่กรุงศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งการก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำทางการเมืองของราชวงศ์บ้านภูหลวง ซึ่งเป็นขุนนางในกรณีของพระยายมราชสัง เจ้าเมืองนครราชสีมานั้น หลักฐานในพงศาวดารทุกฉบับนะคะ ยืนยันสอดคล้องต่อกันว่า เป็นผู้ที่ทำการรบได้อย่างเข้มแข็ง สามารถรักษาเมืองอยู่ได้นานถึง 3 ปีนั่นเองค่ะ แต่ส่วนกลางนะคะยังคงความไม่พอใจให้กับขุนนางท้องถิ่นที่เป็นฐานอำนาจเดิมของพระนารายณ์ค่ะ ก็คือพระยายมราชสัง เจ้าเมืองนครราชสีมา และพระยาเดโช เจ้าเมืองนครศรีธรรมราช พระเพทราชานะคะต้องใช้เวลาปราบกบฏทั้งสองครั้งนี้ราว 10 ปี จึงปราบสำเร็จนั่นเอง อย่างไรก็ดีนะคะ ท้ายที่สุดกองทัพอยุธยาก็สามารถตีเมืองนครราชสีมาได้ แต่พระยาราชสังก็สามารถพาครอบครัวหลบหนีออกจากเมืองได้เช่นกันค่ะ หลังจากสงครามครั้งนี้ประมาณ 6 ปี จึงได้เกิดกบฏบุญกว้างขึ้น ศึกนครราชสีมาภายใต้การนำของพระยายมราชสังดูจะเป็นกุญแจสำคัญค่ะ ที่พอจะใช้คลี่คลายเงื่อนงำของกบฏบุญกว้าง ที่เกิดตามมาในภายหลังได้ แต่ก่อนจะไปถึงประเด็นดังกล่าวนะคะจำเป็นต้องเข้าใจก่อนว่าในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น เป็นเขตที่ชนเชื้อชาติลาวอาศัยรวมกันอยู่หนาแน่น การที่อยุธยาจะรวมอำนาจเข้าสู่ส่วนกลางให้ได้ อย่างมีประสิทธิภาพนั้นจำเป็นต้องสร้างฐานอำนาจที่มั่นคงในเขตนั้นให้ได้ เมืองที่สำคัญจะเป็นศูนย์อำนาจในภาคตะวันออกเฉียงเหนือขณะนั้น ก็คือเมืองนครราชสีมา กษัตริย์ที่ส่วนกลางจึงจำเป็นต้องส่งขุนนางที่เข้มแข็ง ทั้งในการปกครองและการรบไปครองเมืองนี้ และที่สำคัญก็คือขุนนางผู้นั้นต้องเป็นบุคคลที่ซื่อสัตย์และไว้ใจได้ ด้วยเหตุนี้พระนารายณ์ค่ะ จึงทรงเลือกให้พระยายมราชสังไปครองเมืองนครราชสีมา ครั้งเมื่อพระเพทราชาขึ้นครองราชย์พระยายมราชสังก็พยายามแยกหัวเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือออกเป็นอิสระจากส่วนกลาง ซึ่งก็สามารถทำได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง อย่างไรก็ดีค่ะ ภายหลังจากที่พระยายมราชสังสิ้นอำนาจลง ปัญหาที่เกิดตามมาก็คือ ขุนนางที่ขึ้นมาครองเมืองนครราชสีมาสืบต่อขาดซึ่งอำนาจบารมี พร้อมทั้งฐานกำลังสนับสนุน เช่นพระยายมราชสัง เป็นไปได้ว่าสถานการณ์ในขณะนั้น ไม่เปิดโอกาสให้พระเพทราชา คัดเลือกบุคคลที่เหมาะสมขึ้นแทนอำนาจพระยายมราชสังค่ะ ทั้งนี้นะคะ เพราะการปราบกบฏก็ยังไม่เสร็จสิ้น เพราะเมืองนครศรีธรรมราชในขณะนั้นก็ยังคงแข็งเมืองอยู่ ความอ่อนแอของเจ้าเมืองใหม่ และการสลายตัวของกลุ่มอำนาจเดิม ย่อมผลักดันให้เกิดภาวะความไม่สงบเรียบร้อยขึ้น ในชุมชนของชาวลาวค่ะ ซึ่งกระจายตัวอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งเปิดโอกาสให้บุญกว้าง และสมัครพรรคพวกอ้างตัวเป็นผู้ที่มีบุญ และก่อการกบฏขึ้นค่ะ เมื่อพิจารณาแล้วจะเห็นว่ากบฏบุญกว้าง เป็นกบฏเดียวในสมัยอยุธยาที่มีส่วนใกล้เคียงกับกบฏผู้มีบุญภาคอีสานในสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ ซึ่งการตั้งตัวเป็นผู้มีบุญของบุญกว้างย่อมได้รับการสนับสนุนจากชาวลาว ซึ่งมีเชื้อสายเดียวกัน และใช้วัฒนธรรมร่วมกันค่ะ หากความในพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเชื่อถือได้ก็ไม่ใช่ของแปลกที่ชาวนครราชสีมา ต่างให้ความร่วมมือกับพวกกบฏเป็นอันดี ในการพิทักษ์รักษานครได้ถึง 3 ปีค่ะ ซึ่งหากพวกกบฏไม่ได้รับการสนับสนุนจากชาวลาวด้วยกันแล้ว ก็ยากที่จะอาศัยกำลังเพียง 28 คน ในการเข้ายึดครองเมืองนครราชสีมา และต้านศึกอยุธยาได้เป็นเวลาช้านาน และนี่ก็เป็นเรื่องราวของกบฏบุญกว้างนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์สมัยของอยุธยา ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องราวของกบฏที่มีความแตกต่างกันอย่างมาก อาจจะเป็นเพราะเรื่องของการเมืองการปกครองนะคะ จึงทำให้เกิดการกบฏขึ้น ถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปให้กับครูอ้อนได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ